ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นกาย แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา พระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามของ เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงพระทัยมนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงพระทัยมนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ อันนี้ก็เป็นการลองเครื่อง นะคะ ลองเครื่อง เดี๋ยวตัวจริงจะมา แสดงว่าหันหน้าไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่เกี่ยวโอเค เขาบอกว่าให้เราลองมาทางนี้เดี๋ยวเราก็ลองนะคะ สำหรับทุกท่านที่อยู่รอบๆนะคะที่ได้รับบัตรเชิญนะคะในค่ำคืนนี้นะคะอย่าไปไหนนะคะอาหารเยอะ ทั้งเด็กๆแล้วผู้ใหญ่นะคะมาเลยนะคะของขวัญของรางวัลเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ฟังอีกเพลงนึงนะคะเป็นทดลองเครื่อง พันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ การเวลาเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเปรมปรียังเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้ พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในรางยาใต้ตา มานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงพระทัยมนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เมื่อท่านนอนลงที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนลางยา ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงน้อยนอนหนาวเย็นกาย แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ ขอความรักพระองค์ที่ลงมาไทยมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา มานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงพระทัยมนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจ ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงพระทัยมนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ คุณแอมมาหรือยังคะ คุณแอมยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราฟังอีกสักบทเพลงนึงนะคะ เป็น test เครื่องนะคะ test เครื่องหรือ test คนยังไม่รู้ <laughs> สำหรับพี่น้องที่อยู่รอบๆนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาร่วมสนุก ในวัน Christmas ที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็อุ้มลูกจูงหลานไม่ต้องเอาเสื่อมานะคะ เรามีเก้าอี้ให้นั่ง โอ้ ดวงใจที่รัก ขอมอบใจไทย ไว้ที่องค์พระเจ้า อุทิศเพื่อรักมอบชีวิตจิตใจฉัน จะไม่ไว้วัน มอบใจไม่มีอำพราง วันคืนขอเชิญแนบกาย มิให้ห่างหายพ้นไป จากฉัน ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ทุกวัน คืนบังเกิดนั้น สุขสันต์ชื่นชมยินดี
สวยเปล่า สวยเปล่า
สวยอยู่ไหน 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 นี่ไงสวยนี่ ไปแป๊บแป๊บแป๊บ ลูกไหนชอบไป สวย สวยสวยสวย มีขวดนมด้วย มีขวดนมด้วย ไหนไหนสวยสวยสวย
สวยสวยเลยลูก
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า สวยไหม สวยไหม มองหน้า พี่ พี่พี่
ทั้งผู้ที่ได้รับบัตรเชิญและผู้ที่ไม่ได้รับบัตรเชิญนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วถือว่าเป็นการเชิญนะครับโดยคริสตจักรภาพและก็มูลนิธิแสงพระคุณนะครับขอเรียนเชิญท่านเข้ามาร่วมเป็นเกียรตินะครับในการเฉลิมฉลองวัน Christmas ร่วมกันนะครับในปี 2015 นี้นะครับแล้วก็เป็นการที่เราทั้งหลายจะใช้เวลาร่วมกันเฉลิมฉลองร่วมกันนะครับในค่ำคืนนี้ พี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้รับบัตรจากของขวัญนะครับก็ขอติดต่อที่พิธีกรหนุ่มนะครับและพิธีกรสาวที่ยืนอยู่ตรงต้น Christmas นะครับ ใส่หมวกสีแดงนะครับเสื้อสีแดงครับไปติดต่อได้เลยนะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับหนึ่ง คนหนึ่งท่านต่อหนึ่งบัตรนะครับก็ หวังว่าเวลามา แลกของขวัญนะครับจะไม่เห็นหน้าซ้ำกันมานะครับ ท่านที่ยังไม่ได้บัตรจับของขวัญพี่น้องจะเห็นนะครับที่ด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับมีของ ขวัญมากมายเลยนะครับตั้งแต่แป้งนะครับตั้งแต่ จนกระทั่งถึง กระปุกออมสินตุ๊กตานะครับแล้วก็มีหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็มี เครื่องออกกำลังนะครับแบดมินตันนะครับรวมทั้งของขวัญของเด็กๆบางส่วนนะครับที่มาจากออสเตรเลียนะครับก็คือของขวัญจากองค์การ Samaritan Purse นะครับก็เป็นสิ่งที่จะมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องนะครับและพี่น้องที่เข้ามาสู่งาน Christmas 2015 นะครับยังที่ของมูลนิธิแสงพระคุณหรือคริสตจักรภาพนะครับในสุดซอยหนองมหา17 นี้นะครับท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านเข้ามานะครับแล้วก็ เป็นกันเองกับเรานะครับแล้วก็มาทานอาหารด้วยกันนะครับเรามีไอศครีมมีน้ำดื่มมีอาหารหลากหลายนะครับวันนี้เราจะใช้เวลาด้วยกันนะครับในการที่จะสังสรรค์นะครับเนื่องในโอกาสแห่งเทศกาล Christmas นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับเกียรติจากพี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับในวันนี้นะครับท่านใดที่ยังทานอาหารแล้วยังไม่อิ่มนะครับก็สามารถเดินไปอีกหลายรอบได้นะครับเพราะเรายังมีแกงพะแนงยังมี ตรงข้ามนะครับเพียงแต่ไม่หยิบไป
วันนี้จะบอกให้รู้ อยากทำทุกทางให้เธอได้เข้าใจ รู้ไหม พระเยซู
ครับขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่จะเข้าร่วมในงานนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเก้าอี้ว่างท่านสามารถเข้าไปจับจองนั่งได้เลยนะครับ การแสดงของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ตอนนี้เรา
เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคั่นเวลาด้วยการที่ผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราคงจะได้พบกับนักดนตรี นักร้องที่คุณภาพอีกคนหนึ่ง มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฟังดูมีความแต่หากว่าวันนั้นฉันไม่กล้าออกไปเจอ และหากว่าวันนั้นฉันไม่กล้าเดินออกไป ติดอยู่กับความผิดหวังเก่าๆจนไม่ยอมเปิดใจ ก็คงไม่มีวันได้ชิดใกล้ กับความสุขใจที่ได้รับจากเธอ ทุกๆวัน ทุกๆคืนจากนั้นไม่ว่าจะนอนหรือตื่น ฉันจะมีเธอคอยเคียงข้างเป็นเพื่อนอย่างที่ไม่เคยได้จากใคร และจะเดินร่วมทางด้วยกันทุกวันก็ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจ เสี้ยวนาทีที่ฉันได้ตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันใหม่ จริงๆ จะหากวันนั้นฉันยังไม่เปิดประตู นักแสดงในตัวเอง เป็นผู้จัดการ เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นแม่ เป็นพี่เป็นทุกอย่างอะ ขอเสียงปรบมือให้พี่แอมด้วยครับเชิญเลยครับพี่แอมเลยครับ ตอนนี้พี่แอมกำลังเดินย่างสามขุมเข้ามา ยืมยืม <laughs> พี่แอมถามมีเนื้อให้ไหมผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยสูบครับว้าย ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
โลโล <laughs> ไม่นี้ก็ดังเหมือนกัน เสร็จแน่ ตอนนี้นะครับก็เรากำลัง โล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  เนื่องจากว่าเรา เพื่อจะประหยัดนะครับเราก็เลยใช้ iPad กันปรากฏว่าแบตหมดครับ นี่ครับตอนนี้พี่แอมก็บอกพร้อมมากนะครับ ตกลงพี่แอมพร้อมจริงไหมครับเนี่ย
แน่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย
ผมจะเป็นกำลังให้ ผมจะเป็นกำลังใจให้ครับ
ดีค่ะ
เพลงนี้คือเพลงที่ใช้ในวัน Christmas นะครับ ทั่วโลกใช้กันหมดนะครับ ต่างภาษาต่างจังหวะ
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the three shepherds bright. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt his worth. A thrill of hope, the world rejoices for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, on your
The ancient voices divine, oh night when Christ was born. Oh night divine, oh night, oh night divine.
ในภาษาไทยก็พูดถึงพระคุณพระเจ้านะครับ ที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายนะครับเราร้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วลองฟังเนื้อหาสาระดูนะครับ ครับ
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did the grace appear the hour I first believed. Sing hallelujah, hallelujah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 . Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be as long as life
And do. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Sing hallelujah, hallelujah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 .